กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักลงทุนกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Ball487 กันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะกับโปรแกรม iBotX นะครับผมเป็นโปรแกรมบอทอัจฉริยะนะครับผม ที่ทำงานหาเงินให้เราได้โดยเพียงแค่ ปลายนิ้วเราสัมผัสเท่านั้นนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูว่าปลายนิ้วสัมผัสแล้วได้เงินเป็นยังไงนะครับผมนะใครที่ ชอบคลิปผมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเค วันนี้ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะผมจะมาเกริ่นให้ฟังเลยนะครับผมว่าผมจะมาใช้การเดินเงินแบบ X System นะครับผมการเดินเงินแบบ X System เนี่ยจะสามารถทำกำไรให้เราได้แบบรวดเร็วมากๆนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะรวดเร็วขนาดไหนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาจะมาจับเวลากันนะเพื่อนๆนะว่าวันนี้ จะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะไปที่เสือมังกรเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะ ดูจากกราฟแล้วนะเพื่อนๆขึ้นยาวๆนะครับแบบนี้เราสามารถเปิดตามบอทไปได้เลยนะครับผมนะอย่างแรกที่เราต้องทำนะเพื่อนๆนะดูกราฟก่อนนะครับผมว่าทรงกราฟเป็นแบบไหนนะไปในทิศทางไหนนะครับผมเพื่อที่เราจะ มาใช้การเดินเงินใช้ รูปแบบการเดินเงินเปิดตามบอทสวนบอทได้ถูกต้องนะเพื่อนๆนะดูกราฟกันก่อนนะครับผมแล้วก็คาดการณ์ว่ากราฟมันจะไปในทิศทางไหนนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถทำเงินได้นะครับเพื่อนๆนะโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะเพื่อนๆเรามาเลือกรูปแบบการเล่นเป็นเสือมังกรนะครับผมแล้วก็ รูปแบบการลงทุนเป็น X System นะวันนี้มากันที่ทุน 10,000 บาทนะครับผมเปิดใช้งาน X System เนี่ย เงินทุนขั้นต่ำต้อง 5,000 บาทนะครับผมนะ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับผมโอเค มาแล้วก็เราก็เลือกชิปเริ่มต้นเลยนะครับผมจะเริ่มต้นที่ 200 เลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อความ เร็วของเรานะครับผมนะไม่รู้ว่าจะเร็วขนาดไหนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาจับเวลากันดูแล้วกันนะครับวันนี้นะโอเค ผมจะตั้งค่ากำไรเป้าหมายที่ 2,000 แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ 2,000 20% นะครับผมของเงินทุนนะโอเคแล้วก็จะตั้งขาดทุนที่ 10,000 บาทเลยแล้วกันนะครับผม 100% เต็มเลยนะโอเคใครที่ใช้งานตามผมก็สามารถ อยากใช้งานตามผมนะสามารถตั้งค่าตามผมได้เลยนะเพื่อนๆนะโอเคไป แล้วผมก็จะมากดถอนกำไรเข้ากระเป๋านะครับผมนะผมจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับผมเผื่อกราฟมันจะเปลี่ยนทิศนะครับผมนะไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับผมแต่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะขึ้นได้อีกนะเพื่อนๆนะเผื่อเวลาที่มันลงนะครับผมจะได้เปิดสวนบอร์ดได้ทันนะครับผมนะดีอย่างหนึ่งนะคนที่นั่งดูนั่งเฝ้านะสามารถ พลิกสถานการณ์กลับมาได้นะเพื่อนๆนะแต่คนที่ไม่ได้นั่งเฝ้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมหาช่วงจังหวะกราฟดีๆแล้วก็ เล่นได้เลยนะเพื่อนๆนะโอเคสร้างเกมนะครับผม โอเค มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้เราจะมาจับเวลากันนะว่าการเดินเงินแบบ X System วันนี้กับกำไร 2,000 บาทเงินทุนที่เรามีคือ 10,000 นะ จะทำกำไรให้เราได้ ช้าหรือเร็วขนาดไหนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดตามบอทไปเลยนะเพื่อนๆนะอันนี้คือตามบอทอยู่นะครับผมกดเริ่มเกมเลยนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตเพื่อนๆรีคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันท้ายคลิปเลยนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้จะใช้เวลานานขนาดไหน กับการเดินเงินแบบ X System ที่เขาว่ารวดเร็วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันท้ายคลิปเลยครับ เอาละฮะเพื่อนๆอุ้ย ขออนุญาตกดหยุดบอทเลยนะครับผมนะ ผมลืมดูเพื่อนๆตอนนี้บอทได้ถอนกำไรมาให้เรา2ครั้งเลยนะเพื่อนๆนะผมโอ้โหผมอุตส่าห์ตั้งกำไรไว้ 2,000 นะครับผมแต่บอทดันทำกำไรให้เรา2รอบเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมกดถอนกำไรเข้ากระเป๋าไว้นะครับผมนะบอทเลยถอนมา2ครั้งนะครับผม 4,000 นะเพื่อนๆนะกับยอด turnover ตรงนี้อีก 16,400 บาทนะครับผมนะยอด turnover ตรงนี้เขามีโปรโมชั่นนะเพื่อนๆนะสะสมยอด turn ตรงนี้ครบ1ล้านนะครับผมแลกเครดิตฟรี 2,000 เลยนะครับผมทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมใครสนใจอยากจะลงทุนก็ลิงก์สมัครด้านล่างนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหถือว่ารวดเร็วมากเลยนะเพื่อนๆนะ ผมก็ลืมบอกนะว่าผมเปิดบอทตอนกี่โมงนะผมจากดูที่ผมอัดคลิปนะเพื่อนๆนะ ประมาณ30นาทีนะครับผม30นาทีทำเงินให้เรา 4,000 บาทนะเพื่อนๆนะ เป็นไงฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะเพื่อนๆนะ การเดินเงินแบบ X System นะเรามาได้กำไรตรงนี้นะเพื่อนๆนะยาวๆเลยนะครับผมโอ้โหเป็นไงฮะ แต่ว่าเรามาขาดทุนตรงช่วงนี้หน่อยนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ก็กลับมาได้กำไรคืนตอนช่วงนี้นะครับผม โอ้โหถือว่า รวดเร็วพอสมควรนะเพื่อนๆนะเป็นไงฮะการใช้การเดินเงินแบบ X System ของผมนะวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆนะฝากช่อง Ball487 ด้วยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นคลิปอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักลงทุนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ